สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินความรักและก็เรื่องของสุขภาพนะคะของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางค่ะ ด้วยความที่มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยค่ะ เราจะมาเริ่มที่ การงานกันก่อนนะคะ ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ การงานของคุณในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้าง การงานในเดือนตุลาคมนะคะ โอเค ถือว่าดีนะคะในเรื่องของการงาน ตัวคุณเองนะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะ อาจจะมีช่วงที่ต้องเหนื่อยต้องวิ่งเต้นต้องลุยมากหน่อย ต้นเดือนจะนิ่งๆเงียบๆเพราะคุณเองคุณก็จะเหมือนกับว่าก็กำลังคิดกำลังวางแผนเนาะช่วงต้นเดือนนะอะไรสิ่งหลายอย่างมันดูนิ่งๆเนี่ยแต่พอเริ่มสัปดาห์ที่2ไปเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะมันก็เริ่มมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาบ้าง มีอุปสรรคมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยู่เฉยไม่ได้ละ <laughs> ฉันต้องลุยมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะมันมีเรื่องให้ต้องลุยนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแม่หมอมองว่ามันเป็นในทิศทางที่บวกนะถ้าเราใจเย็นลงนิดนึง ถ้าเราต้องเหนื่อยแต่ว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงก็ถือว่าโอเคนะคะชาวราศีกุมภ์เอาเป็นว่าเดือนตุลาคมนี้นะจะมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะช่วงที่ต้องรุกต้องลุยแล้วแต่มันก็จะมีบางช่วงช่วงกลางเดือนนะคะกลางเดือนคุณจะเน้นไปที่เรื่องของการวางแผนงานนะการวางแผนอนาคตวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไป กลางเดือนไม่เหนื่อยมากนะคะไม่เหนื่อยมากอาจจะมีเป็นช่วงวันหยุดหรือเป็นช่วงที่ใช้ความคิดหรือเป็นช่วงพักกายพักใจพักสมองอาจจะมีได้พักสักสัปดาห์หนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นก็ลุยกันต่อนะคะ ต้องใจเย็นๆนะแล้วก็อย่าทำงานในเชิงรับให้ทำงานในเชิงรุกนอกจากช่วงกลางเดือนที่เราเน้นที่การวางแผนงานนะคะพอเราวางแผนงานได้นะมองทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนนะวางแผนเป็นหลักเป็นตอนแล้วก็ค่อยลุยกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแน่นอนนะบางทีคุณอาจจะต้องออกไปข้างนอกมากกว่าปกตินะต้องมีเรื่องของการเดินทางนะมีปัญหาจุกจิกที่ต้องแก้แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นมีความสนุกสนานในการทำงานแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากด้วยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินค่ะ การเงินในเดือนตุลาคมอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะสามดาบมาเป็นใบแรกเนี่ย เรื่องเงินเงินทองทองทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจ หงุดหงิดทั้งรายรับ หงุดหงิดทั้งรายจ่ายนะคะมาดู รายละเอียดกันบ้าง ตึงมือจริงๆด้วยนะคะ เดือนตุลาคมการเงินค่อนข้างตึงมือ คุณอาจจะมีรายจ่ายนะคะที่หนึ่งละเราอาจจะไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่อยากซื้อมันเหมือนรู้ว่าเงินตึงมือแต่พอเวลาจ่ายเราก็ยังจ่าย <laughs> ตามสบายนะอาจจะมีรายจ่ายที่ตามใจตัวเองนะเปย์ตัวเองหน่อยนึงนะคะเอาใจตัวเองให้รางวัลตัวเอง ซึ่งไม่รู้ให้รางวัลทำไมนะแต่ว่าเราก็ให้ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะคะ ซึ่งเราก็เต็มใจที่จะจ่าย ครึ่งเดือนหลังดีขึ้นค่ะ มันจะตึงๆมือหน่อยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะ แต่พอครึ่งเดือนหลังปุ๊บมันเริ่มมีโอกาสดีๆ มีโอกาสใหม่ๆ ใครที่ทำงานออนไลน์ งานเกี่ยวกับเทคโนโลยี งานเกี่ยวกับต่างประชาติ มันจะมี ต่างประเทศนะคะ <laughs> ต่างประชาติ ที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศนะ งานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีความทันสมัยต่างๆนะคะ มันจะมีโอกาสที่จะทำเงินทำทองเข้ามาแล้ว ถ้าคุณคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ คือมันเหมือนกับว่ายอดรายได้จากทางโน้นมันจะมาเยอะนะงานออนไลน์ก็จะเริ่มขายของได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณคิดคุณจะทำอะไรเนี่ยนะรอครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะตึงๆ อยากจะลงทุนอะไรก็อย่าพึ่งนะคะ เก็บเงินสดไว้ก่อนเนาะรอช่วงครึ่งเดือนหลังมันจังหวะมันเปิดแล้ว พอทำแล้วมันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ และความสำเร็จของงานมันจะนำมาซึ่งเงินทำให้คุณใช้เงินได้คล่องขึ้นนะคะ อย่าลืมนะว่าบางทีเงินเข้ามาเยอะคุณก็จ่ายเยอะด้วยนะบางทีพอแบบว่าอันนี้ขายดี อันนี้ก็ขายดีเอาเงินได้มาเยอะแยะ พอได้มาเยอะแล้วไง เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ดีไหมนะโอ้ยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันก็เริ่มจะตกรุ่นละเอารุ่นใหม่ๆนู่นนี่นั่นมันจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับพวกนั้นเข้ามาแล้วจ่ายออกไปเป็นก้อนด้วย ก็ระมัดระวังแล้วก็มีวินัยหน่อยนะคะ โดยรวมแม่หมอมองว่านะมันแค่ช่วงต้นเดือนที่เงินมันตึงมือแต่หลังจากนั้นนะคะ ก็จะดีแล้วค่ะไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดราศีกุมภ์ตุลาคมเป็นอย่างไรบ้าง น่าจะมีนี่เห็นไหมพอคนโสดหนึ่งถ้วยมานี่ดีเลย โอกาสที่คุณจะได้พบเจอนะคนที่ถูกใจได้มีการเริ่มต้นพูดคุยสานสัมพันธ์มีนะคุณอาจจะเจอช่วงที่คุณไปเที่ยวช่วงเดินทางนะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีอาจจะแบบช่วงที่รวมญาตินะไปรวมกลุ่มนะเข้ากลุ่มโน่นนี่นั่น หรือบางทีอาจจะพบเจอเพื่อนฝูงเนี่ยนะจะมีคนแนะนำให้รู้จักกันแล้วคุณจะถูกใจ นะเพียงแต่ว่าไอ้การถูกใจของคุณเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าบางทีอดีตที่ผ่านมาเรารู้สึกเหมือนว่าเราเคยผิดหวังเราเคยเสียใจมามันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณคิดเยอะ อาจจะอยู่ ในอารมณ์ที่ กลัวผิดหวังไม่อยากผิดหวังอีกครั้งก็จะเป็นอะไรที่ถ้าเรา รู้สึกว่าเราชอบใครบางคนแล้วเราเริ่มคิดวุ่นวายกับเขาคุณก็จะเริ่มแบบว่าไม่กล้าละเริ่มคิดมากคิดเยอะเริ่มคิดไปไกลแทนที่จะค่อยๆแบบว่าเรียนรู้นิสัยใจคอแต่คุณคิดไปไกลเลยคุณกังวลล่วงหน้าว่า เฮ้ยถ้าเกิดชอบเขาแล้วอยู่ดีๆมันผิดหวังมันเป็นเหมือนเดิมถ้าเขาเป็นแบบคนเก่าแล้วเอานู่นนี่นั่นเอ้ยสารพัดนะเอาเป็นว่าแม่หมอมองว่าปล่อยสบายๆดีกว่านะคะมันอาจจะยังไม่ได้มีความคืบหน้าถึงขั้นที่แบบว่าตกลงปรงใจเป็นแฟนในเดือนตุลาคมเพราะมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันอาจจะยังไม่คือคนสองคนมันต้องเรียนรู้กันก่อนแล้วก็ต้องค่อยๆนะคะค่อยๆพัฒนาเนาะแต่ว่าแน่นอนแหละเราอย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะมีความรู้สึกดีกับใครบางคนถูกใจใครบางคน ซึ่งยังไม่ได้พัฒนานะคะอ่ะก็ให้กำลังใจแหละชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะอย่าคิดมาก ทำใจให้สบายๆนะคะบางทีเรามโนไปเยอะมันเรามโนทางร้ายด้วยแหละไม่ได้นโมทางอะไรนะมโนทางดี อ้าวมาดู คนมีคู่คนมีแฟนนะคะที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วกันบ้าง ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะพอเข้าเดือนตุลาคมมาปุ๊บมันก็จะนิ่งๆหน่อยช่วงต้นเดือนนะคะนิ่งๆมันเหมือนกับว่าเอ้ยทำไมความรักมันเป็นอย่างนี้นะบางทีเอาอยากจะไปกินข้าวด้วยกันอยากเจอกันก็ดูเหมือนกับงานเข้าก่อเยอะงานเราก็ยุ่งก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันสักเท่าไหร่นะอาจจะต้อง รอช่วงสัปดาห์ที่2หรือบางทีคุณ2คนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วล่ะนะคะจากที่เราเคยคิดว่าเราต้องเจอกันสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ทุกวันที่เท่านี้เราจะไปกินข้าวตรงนี้ตรงนี้เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับวิถีชีวิตให้เหมาะกับช่วงเวลาหรือว่าให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างแม่หมอมองเห็นถึงความ จืดชืด ความเหมือนเดิมความนิ่งอาจจะมีเบื่อเล็กๆด้วยนะคะ มีไพ่2ใบนะคะที่บ่งบอกถึงว่าคุณต้องปรับค่ะมี Wheel of Fortune กับ The Magician อาจจะต้องคุยกันดีๆว่ามันดีหรือยังความสัมพันธ์เราตอนนี้มันดีแบบหลอกตาหรือเปล่าดีแบบหลอกตาคือเหมือนกับไม่ทะเลาะเหมือนกับเฉยๆแต่ว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกว่ากดดันรู้สึกอึดอัดอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการพูดคุยเปิดใจคุยกันหรือบางทีอาจจะต้อง ทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ทำอะไรที่มันต่างจากเดิมบ้างนะคะให้หัวใจมันเต้นแรงขึ้นนะคะอย่าปล่อยให้มันจืดชืดแล้วก็หาแต่เงินทำแต่งานนะไม่เอานะต้องใช้เวลาร่วมกันให้เยอะขึ้นแล้วก็ มีความหวานหวานมีความโรแมนติกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะลองพิจารณาดูเนาะแต่ว่าไม่มีอะไรรุนแรงนะบางทีเราแค่อึดอัดหรือบางที มันเป็นอะไรที่มันรบกวนจิตใจก็แค่พูดคุยกันก็จบแล้วค่ะ นะจบไม่ถึงจบปัญหานะแล้วคุณสองคนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปราศีกุมลัคนากุมที่ตอนนี้มีปัญหากันอยู่นะคะซึ่งไม่รู้ว่าตุลาคมจะเป็นอย่างไงนะคะจะได้ปรับความเข้าใจกันไหมหรือมันจะต้องถึงขั้นเลิกลาอะไรหรือเปล่านะมาดูกันค่ะ ตุลาคม ต้องประคองให้ดีนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์เลิกลาไหมมีเหมือนกันนะช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะนะช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนแรกอ่ะมีแนวโน้มว่าอาจจะมีได้การพูดคุยได้เหมือนจะปรับความเข้าใจแต่ไม่เข้าใจทะเลาะกันนะคะอาจจะแบบว่ากระจัดกระจายเป็นไปคนละทิศละทางก็ได้แต่ทีนี้ด้วยความที่พอไพ่ถัดมาอ้าวไพ่ดีนะนั่นหมายความว่าบางทีถ้าเราหลีกเลี่ยงการทะเลาะเรายอมเราพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้คำพูดรุนแรงนะคะคุณจะช่วยกันคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็จบปัญหาได้แล้วกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมนะช่วงแม่หมอมองว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอะเราหลีกเลี่ยงการพูดคุยก่อนดีกว่า พยายามแบบอยู่ใครอยู่มันนิ่งๆเงียบๆไว้ก่อนแล้วพอเข้าช่วงกลางเดือนนะคะพอกลางเดือน เริ่มติดต่อเริ่มทักหาเริ่มพูดคุยเพราะว่ากลางเดือนมันได้ไพ่ดีมันได้ไพ่ของการกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกลับมารู้สึกดีๆอีกครั้งนะคะแล้วต่อมาอย่างราชาเหรียญ The High Priestess ถึงแม้ว่าปัญหาอาจจะยังอยู่หรือยังไม่มั่นใจว่ามันจะไปต่อได้ไหมยังไงแต่ว่ามันก็ยังบ่งบอกถึงสภาวะนิ่งบ่งบอกถึงสภาวะที่ต่อให้ไม่มั่นใจแต่ว่าถ้าเราดูแลกันและกันเราใช้ความพยายามเราใช้ความอดทนก็ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ได้อยู่เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงช่วงครึ่งเดือนแรกหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งการพูดคุยหรือไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องเคลียร์นะคะมันจะทะเลาะกันเปล่าๆแล้วก็รอช่วงกลางเดือนแล้วก็ค่อยจัดการนู่นนี่นั่นนะคะพูดคุยกันมันจะเข้าใจกันดีกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าโอเคละเราอารมณ์เย็นเขาอารมณ์เย็นต่างคนต่างอยู่ในส่วนของตัวเองแล้วก็ได้คิดได้ใคร่ครวญหาวิธีแก้ปัญหาพอทุกอย่างมันลงตัวกลับมาคุยกันมันก็เลยไม่ทะเลาะแล้วมันผ่านช่วงโกรธผ่านช่วงโมโหผ่านช่วงที่อยากเอาชนะอยากผ่านช่วงอารมณ์รุนแรงไปแล้วนะคะพออารมณ์เย็นมาคุยกันดีคุยอะไรก็ดีเข้าใจกันไปหมดเลยนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะสุขภาพดีแข็งแรงดีค่ะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงถ้าจะให้ดีมากกว่านี้นะคะลองมองไปในระยะยาวนะในอนาคตว่าวางแผนว่าเดี๋ยวปีหน้านะเราจะเริ่มดูแลร่างกายยังไงเริ่มออกกำลังยังไงเริ่มปรับการใช้ชีวิตการกินอยู่ยังไงนะคะเพื่อให้สุขภาพมันดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เอาล่ะเรียบร้อยค่ะดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ โอกาสหน้านะคะมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ